เครื่องนี้ขอออกไลฟ์ครับ แต่ไม่ประสงค์ออกนามครับ กับแสนกว่าบาทจาก iHAVECPU ครับ และเป็นเครื่องที่มีจอมากที่สุดตั้งแต่ผมเคยประกอบมาฮะสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับ แม่ตอนแรกนะ เครื่องละแสนสี่แสนห้านะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่ได้เก็บขึ้นมาเป็นเครื่องสวยสิ แต่ว่าอันเนี้ยต้องขออนุญาตเก็บเพราะว่าจุดเด่นของเครื่องนี้เป็นจุดที่ลงตัวของ สาม สิ่งที่ดีที่สุดในมุมของมัน และมันบังเอิญว่าวันนี้มันอยู่ด้วยกันครับ อันดับแรกคือเคสอ่าสังเกตไหมว่าจุดเด่นที่สุดของเคสคืออะไร เคสที่มีจอสวยที่สุด ใหญ่ที่สุด ชัดที่สุดในเวลานี้ มันคือ Hyte วาย เจ็ดสิบ ชุดน้ำที่มีจอสวยที่สุด ใหญ่ที่สุด และพัดลมที่มีจอชัดที่สุด อันดับแรกเคสชัดเจนสุดครับ นี่คือ Hyte วาย เจ็ดสิบ สี All White คือขาวกับขาวเนี่ย touch screen ได้เนี่ยเห็นไหมครับ touch screen บอกเวลาตามตรงนี้ touch screen เนี่ยมีขึ้นมาตัวนี้สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้มี CPU บอก percentage ทุกอย่างมีบอกครบหมด ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังหาเคสตัวหนึ่งที่รายละเอียดหรือว่าโชว์ information ครบทั้งหมดเนี่ยเคส Hyte วาย เจ็ดสิบ จะเป็นตัวเลือกที่ดี แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้หลายรูปแบบนะ โชว์ information ได้เป็นจอ สอง ได้ชั่วคราวลง Windows ของมันเองได้นะครับ ใช้เป็นโปรแกรม Media Player ได้ แล้วก็ปรับเล่นเพลงได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดเด่นของมันแต่จุดเด่นของมันจริงๆแล้วมันคือความเท่ ชัดเจนเลยนี่คือความเท่นะครับ ซึ่ง Hyte วาย เจ็ดสิบ เนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็น Touch Screen ที่เป็นตัวเขาเรียกว่า Touch Infinite ขนาดหน้าจอ สิบสี่จุดห้า นิ้วครับ สองจุด ห้า เค ตรงนี้ก็ถือว่าชัดอยู่นะ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สนใจคืออะไรครับ มันคือชุดน้ำครับ นี่คือชุดน้ำจาก Trice มันคือตัว Panorama สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี และ panel ของหน้าจอเนี่ย มันไม่ใช่ ไอ พี เอส ครับ แต่ว่ามันเป็นจอ AMOLED ที่เหนือกว่า panel ปกติทั่วไป มันจะชัดเจนของโทรศัพท์เลยเห็นไหม และการดีไซน์ของเขาเนี่ย มันจะเป็น curve จอโค้ง การแสดงผลของมันเนี่ยสามารถโชว์แบบสามมิติได้ และพื้นที่ของมันเนี่ยผมว่าประมาณ เจ็ด นิ้ว และการแสดงผลนี่คือชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไฟล์ GIF ที่คุณอยากสามารถที่จะตั้งเพิ่มเองได้ หรือว่าจะเลือกไฟล์จากเว็บไซต์ Try ได้ หรือว่าจะตัวซอฟต์แวร์ได้ จุดเด่นสุดคือการแสดงผลของหน้าจอ ตัวนี้สามารถโชว์ CPU AMD Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อันนี้เขา detect เองนะเป็นสีนี้ แล้วก็สีเขียวจะเป็นการ์ดจอ NVIDIA ที่เป็น GeForce RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ครับ ตัวนี้เป็นบริเวณฝาครอบเนาะ แล้วถอดออกมาปุ๊บ นี่ถอดได้นะครับ ถอดมาปุ๊บ เราจะเจอพัดลม นี่ เป็นพัดลมตรงนี้ พัดลมตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับตัวปั๊มน้ำแล้วก็ตัวภาคจ่ายไฟเห็นไหมเป็นตัวครอบอย่างนี้ โคตรเท่ เอาจริง ถ้าตั้งไว้อยู่บ้านนะ ใครมาบ้านที่ต้องถามนะว่าชุดน้ำมึงชุดน้ำอะไรวะเนี่ยมันมันเท่จังนะครับ อันเนี้ยแลกมาด้วยกับค่าตัว ห หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับชุดน้ำตัวนี้นะครับ สวยเนาะอีกจุดหนึ่งที่มันไม่น่าจะมีจอนะ Lian Li Unifan ที แอล แอล ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเด่นของพัดลม Lian Li คืออะไร เย็นสวยเทพพัดลมมันเทพอยู่แล้วคือ Lian Li เนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะเป็น อาร์ จี บี หมดเลยเห็นไหมครับ เป็นขอบเป็นอะไรเป็นใบพัดใบพัดจะไม่มี อาร์ จี บี ตรงแกนจะเป็นจอ สามารถเชื่อมต่อผ่าน Lian Li L Connect สาม ได้ ที่สามารถที่จะมันโชว์ status อุณหภูมิเอย usage เอยรวมถึงใส่ไฟล์ GIF ใส่ไฟล์ เจ พี จี ใส่รูปใส่อะไรตามที่เราต้องการได้เลย อย่างตรงนี้ข้างหลังหนึ่งพัดลมตรงนี้เป็น reverse blade ด้วย คือเขาผลิตรุ่น reverse blade เข้ามา และสามพัดลมอยู่บริเวณตรงนี้จะเป็นจรวดขึ้นไปจุดๆๆๆอย่างนี้ก็คือสามพัดลม ก็คือจะมีไฟมีอะไรออก อันนี้คือตัวที่เป็น Connect ได้ CPU AMD Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เป็น CPU ที่ดีที่สุดแล้วใน AMD ณ เวลานี้ อาจจะไม่ใช่อยู่ในกลุ่มของการทำงานแบบว่ากึ่งกึ่ง Workstation แต่ว่ามันสุดแล้วในบนในกลุ่มของ Mainstream หรือว่าว่ากันง่ายๆ คือสุดแล้วใน เอ เอ็ม ห้า ณ เวลานี้ มันคือ AMD Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตรงนี้ครับ สิบหก Core สามสิบสอง Thread Cache แปดสิบ เมก ห้าจุดเจ็ด GHz Turbo Motherboard เป็น ASUS Prime ครับ X แปดเจ็ดศูนย์ P Wi-Fi CSM อันนี้คือเรียบง่ายนะตระกูล Prime สีขาวตรงนี้ มี Wi-Fi เจ็ด นะครับ มี เอ ไอ Cooling ทู นะครับ มี Q Antenna มีฝาหลังทุกอย่างให้มา เขาเรียกว่าฝาหลัง Pre-mount และพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนี่คือครบ สังเกตดูนะครับ มี ยู เอส บี สี่สิบ กิกด้วยนะครับ สอง ช่องนะครับ รวมถึงเป็น Display Port ได้ด้วยนะอีก สอง ช่องนะ โอ้โห ความดิบความเถื่อนความเท่มันเท่อยู่ละ นี่คือ Corsair Dominator Platinum ตัว อาร์ จี บี หกสิบสี่ กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus Speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ ตัวนี้ได้ไฟ Capellix ครับ แอล อี ดี สิบสอง ดวงครับ ไฟโคตรชัด ไฟสว่างนะ แล้วก็มีความดุดัน ซึ่งดีไซน์ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของแรมตัวนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่สมัย ดี ดี อาร์ ทู แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือซีรีส์นี้ และเป็นซีรีส์โคตรอมตะเลย จนมาถึง ดี ดี อาร์ ไฟว์ ในปัจจุบัน Corsair Dominator Platinum ตัว อาร์ จี บี การ์ดจอเป็น rtx สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super จาก Zotac Gaming ตัวนี้เป็นตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ที่เป็นตัว Trinity นะ ตัวมันจะไม่ใหญ่มากนะครับ โอ ซี Edition White Edition นะครับ จาก Zotac Gaming อ่านี่คือวางแนวตั้งแบบนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเคสไฮเนี่ยเขาจะให้ตัว riser มาอยู่แล้ว ผ่าน power supply ที่เหลือเฟือ Corsair อาร์ เอ็ม อี Series กับ Corsair อาร์ เอ็ม หนึ่งพัน อี หนึ่งพัน วัตต์ แปดสิบ plus Gold ประกันตรงนี้ เจ็ด ปี Storage นี่ก็เยอะเช่นเดียวกันครับ Acer Predator จี เอ็ม เจ็ด Storage ที่อยู่ในตระกูลสูงสุดของ Predator ที่รันบน สี่จุดศูนย์ ได้ และความจุสูงสุดด้วยคือ สอง เทราไบต์ สอง เทราไบต์ read เจ็ดพันสี่ร้อย เมก ไม่ใช่แค่หนึ่งตัวนะ สาม ตัว สาเหตุที่ผมเอาเครื่องนี้มาให้ดูให้ทุกคนดูเขาให้เป็นไอเดีย อยากจะประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งแล้วทุกคนบอกว่า เฮ้ย พี่เปาผมอยากได้ทุกอย่างที่ไม่มีจอว่ะ นี่แหละครับ เคสที่มีจอใหญ่ที่สุด ชุดน้ำที่มีจอใหญ่และชัดที่สุด AMOLED ตัวเดียว และพัดลมจาก Lian Li ที่มีจอรุ่นเดียวณเวลานี้และนี่คือรวม สาม อย่างที่มันสุดอยู่แล้ว ในมุมของว่าที่มีจอติดตั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้สวยครับ จบเรียบร้อยครับ หนึ่งแส หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ตรงนี้จาก iHAVECPU ฝากเครื่องนี้ไปด้วยครับ สั่งได้ที่ iHAVECPU ครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าแสนสี่แสนห้าผมทำได้หมื่นสองหมื่นทำได้ไหมฮะ ไม่มีปัญหา ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ